เป็นกลมๆเลยเด้อเพราะว่าเออพอละ
สวัสดีค่ะ เริ่มขุดแล้วนะคะ
ขุดอ้อมนะครับเออ
วันนี้ลงมือโดยลุงหว่างเนาะ
ลดตรงก้นมันสิพี่ เปิดกว้างๆหน่อยน้ำมาเปิดแรงๆก็ได้เปิดให้เป็นสายแรงๆหน่อย
เนี่ยเหรอ
โอ้ต้องให้สอนทุกอย่างนะ
ก็มันไม่รู้อะเนาะ
ยุคนี้ยังมีอะไรบ้างที่ไม่รู้อ่ะ
ดีนะที่มีแต่ปูนถ้ามีหมากด้วยจะได้ครบเครื่อง
<laughs>
ที่วางถ้าไม่อยากเอาขึ้นเป็นแผ่นก็สับ สับแบ่งสับแบ่งแล้วก็ยกไปแปะนะให้ผู้ยกไปแปะ สับแบ่งสับแบ่ง สับแบ่งเออแล้วนั้นจะเหมือนกับเราแปลงปลูกหญ้านั่นเลยครับ โอ้ยเราได้พนักงานผู้เชี่ยวชาญคนใหม่แล้ว นั่นแหละพี่วางขาใจเย็นๆพี่วางทำเหมือนคนแก่ทำงานอ่ะ
โอ้ย
ค่อยๆขุดไปเรื่อยๆเออ
เตรียมกันร้อนแล้วบัดนี้
สิบ
ไว้ตอนนี้หดน้ำใส่ที่ล่ะว่าจะมันร้อนน่ะนะ ให้พี่ล้อมมาฉีดน้ำใส่ตรงงอนมันน่ะ
รู้ว่าเหรอ
ใช่เตรียมจกน้ำแรงนี่ทีละ
โอ้โห
โอ้ ฉีดที่ด้ามจกกันนะเตรียมจกมันร้อนเลยพ่อ มันจะขุดง่ามมันแฉะ บ่ได้มักแฉะกระดอได้มักแห้งๆขุดหลุม มันเลอะมือ มันแฉะแล้วมันเลอะมือ ปิดปิดปิดพอแล้วพอแล้ว
โอ้ปิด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 พอแล้วพอแล้วพอ
หมุนในมือเจ้าก็ได้แล้วหมุนในมือน่ะ โอ้ยเนาะ
คนไม่เป็นนะเนาะ
หมุนหมุน หมุนแน่นๆอันนั้นมันคลายออกแล้วนะมันหลุดแล้วนะ
อ่ะทำไงทำไง
หมุนแน่นๆเลยสุดอีกด้านหนึ่งอ่ะปิดไปสุด แค่นั้นแหละโอ้โห
เรียบร้อย
ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
โอ้ยอย่างนี้ต้องพี่วางตลอดนะเรื่องขุดไว้ใจพี่วาง ดาด้าหายไปไหนนะดาด้าน่ะ
เขาจะไปรดน้ำต้นไม้
โอ้ยอย่าไปลดไรยามแดดนี่ดาด้าเอ้ย คอยบอกแล้วจะไปต้มน้ำใส่มันต้นไม้น่ะมันสายแล้ว ดาด้า พอแล้วอย่าเพิ่งไปรดมันน่ะต้นไม้เหี่ยวแดดหมดแล้วนี่ สายเงี้ยต้นไม้มันคลายน้ำ รดไปมันก็ระเหยขึ้นฟ้าหมดน้ำน่ะ สักบ่ายสองบ่ายสามเอ้ยสักบ่ายสามค่อยลดบ่ายสามบ่ายสี่โมงนู่นน่ะ สามโมงสี่โมงไอ้บ่ายโน่นอากาศจะเย็นลงเรื่อยๆ เอามาทางนี้ที่หัวนะเขาก็หมุนเขาน้ำกุหลาบปักอันนั้นเขาได้
เออสวยสวย
ยังแข็งอยู่เลย
<laughs>
มันร้อน
ไอ้นั่นไง หน้าตัดนะเขาเรียกอะไร
อะไรนะ
ไอ้ตัวนั่นนะ
จริงต้องคมกว่านี้ นั่นมันเตรียมด้ามใหม่ๆอ่ะที่ใครถือมาเมื่อกี้เนี่ย เอามาอยู่นะเตรียมด้ามใหม่ๆเมื่อกี้ลุงวางเอามาเปล่า จริงอ่ะต้นปาล์มสูงขนาดไหนก็ทำยาวเข้าไปงั้นก็แทรก
อืม
ขุดขึ้นนี่พี่วาง ขุดไว้ข้างตีนเจ้านั่นแหละขึ้นขุดขึ้นไง โอ้ขึ้นข้างๆแบบเมื่อกี้แล้วเวลาเราเอาต้นไม้ลงแล้วก็ ถมนะ
ถม
ปุ๋ยอ่ะปะดา
ปุ๋ยมาหน่อย
ดาดา นี่
โอ้ย
คุณจะไปไกลแล้วขนาดยาวไปไกลอะไรครับเอาไว้แถวปากมันก่อน
เพราะเดี๋ยวก็ลงคืนใช่ไหม
เออ ครับ
ตัวมันจะกระลิ่งลง
โอ้ยอย่าไปกลัวแถวตีนเจ้าก็ได้เออแถวปากหลุมอ่ะเอาไว้แถวแถวปากหลุมนะครับ เอาขึ้นทุกด้านเลย อันนี้อันนี้อย่าคิดว่าเป็นลุงเป็นคนสั่งนะครับเมื่อวานทำทั้งวันเลยเหนื่อยมาก ไม่ได้ไปมันทำมัน
เมื่อวานแข็งกว่านี้อีก
เดี๋ยวขึ้นมองเดียวหลายขึ้นหลายๆมองเนี่ย
เอาเอา
มีวิทย์
เดี๋ยวถอดลูกกระเป๋า เดี๋ยวมันเกะกะกระเป๋าเดี๋ยวบอกกันมา
เงินหลายเลยนะเงินหลาย
ไปก่อนบ่เป็นหยังมันเกะกะบนกระเป๋าเนี่ย ซิดหน้าซิดหลังอยู่นะกระเป๋าเนี่ยเออ เอาออกซะก่อนกระเป๋าอ่ะ
มันเอากระเป๋ามันกระเป๋ากระจู
นั่นละมันละเบาๆแล้วไม่คุดง่าย แล้วซิดหน้าซิดหลังอยู่แล้วคุดเทื่อสองเทื่อก็ซิดกระเป๋าอีกเลยอยู่
ลุงว่างกระเป๋าเจ้ามีเงินหลายบ่
โอ้ยมีหลายนะ
ไม่
โอ้ไม่น่าละ
ไม่มีเวลาลูกขออย่างมากก็ยี่สิบบาท
<laughs>
โอ
ต้องขอ้ไอเวนอย่าง
ไปโรงเรียนวันละกี่บาทต่อ ต้องถามก่อนนะ
สี่สิบบาทไม่เกินนี้ ไม่เกินนี้สี่สิบบาทถือว่าเยอะแล้วนะสำหรับตองอ่ะ
โอ้ เหรอ เยอะแล้วนะ ตอนแรกอีเด๋
ตอนแรกกันตอนแรกกันจะใส่บ่
จ่ายดิ เขาหิว
เราถอยมานี่บ่เรื่องไงบ่
อ๋อคือเลิกเรียนก็จ่ายต่างหาก
เข้ามานี่เนาะ
เออ
เข้ามานี่ก่อนแล้วรถ
ขุดนะคะเตรียม
เดินได้โอ้ยอะไร
เอาลึกอยู่ป่ะเนี่ย
หลุมนะคะ
หวานดง
ลึกสิแม่
เดี๋ยวรอ
นี่เอานี่
รอต้นไม้นะคะรอต้นไม้
อะไรอ่ะ
เออ
มาลง
อะไรนะ
วันนี้ใครยกก็ยกเด้อ
นี่แต่ง
มาปุ๊นะ
แต่งกิ่งแต่งก้านนะคะ เอาใบออกเนาะ
มาปุ๊มาว่าหนูคนเจ็ดคนเลย
โอ้ยหกเจ็ดคนเนื้อเมื่อวานอ่ะ
บ่าวมืด
โอ้เราเกินแล้วนี่หนึ่งสอง
โอ้ยกันว่าวน่าจะมันซื้อบื้อเว้ย
ปุ๊
เอ้า
ปุ๊
เรียกพวกคุณก่อนเมื่อกี้โกไปใช่ไหม
ปุ๊ลองปุ๊ลอง
มันไม่ง่ายนะ
ห่วย
เดี๋ยวให้ระวังยกสองคน
ไม่ได้ง่ายเด้อ
ดีกว่า
ในหลุมจะต้องน้ำจะต้องแบบให้เขามีก่อน
ไปนับยังผู้หญิงนั่นมีแห้งยัง
มันจะได้ น้ำไหม
ลากลงเดียวก็ได้ได้
เออพี่มืด
นอนแล้ว
พี่มืดจะเอาลงแล้ว ได้ไหม
หน้าขาว
โชว์มึงนู่นโชว์พลัง เอ้ยโอ้ย
ผู้ไหนวะ
โอ้ย
ยกผู้เดียวยังมาดิ
เออ
ว่าทำทาจะซื้อได้เมื่อวานเนี่ย
เออใส่สบายมากเลยปุ๊
เอื้อ
ใส่สบายมากเลยอ่ะ
เบิด
เนี่ยสั่งมาเมื่อกี้เห็นไหมเนี่ยก็มาส่ง
แอลร้านได้แอลร้านปัดได้
ผมยกผู้เดียวได้เมื่อวานเนี่ย
อือ
มันยากแล้วผู้อื่นนะ
โอ้สองต้นเลย อึบ
ใครเอาบ้าง
ดูลุงนี่เดี๋ยวดูลุงโชว์เอง
เออ
เข้าตา
ทิ่มตานะ
อันนี้ยกใส่บาเขาไหม
ใจเย็นๆใจเย็น
เข้าตาแล้วมันกิน
ไม่เข้าโดนน้ำผาก
ๆอึบโอ้โหโอ้โห
เอาไปว่าต้องกุหลาบ
ระวังกุหลาบ
กุหลาบกุหลาบกุหลาบน้ำน้ำน้ำ
น้ำไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อย่าแพง
ไม่ต้องกลัว
ปล่อยก่อน
ตาตาโคมเดี๋ยววันนี้
น้ำน้ำ
เกิดอะไรขึ้น
จะเข้าไปสองทีปักทั้งสองทีเลย
เป็นได้ ปักอยู่บ่
ยกใส่บา
เขากินปลาส้มมาไงลุง เขาบอกว่ากินปลาส้มแล้วลำมันลำมันขยาย
โหลงอ่ะเตรียมโหเด้อเดี๋ยวเราจะหลงละ
หลงอะไรอ่ะ
จะหลงหลุมน่ะ
หลงทำไม
ลงลงลง
โอ้โห
พูดให้มันชัดๆหน่อยสิ หลงหลงหลงอยู่ ภาษาไทยคือภาษาไทย
มันหอมเนาะเปลือกมันหอม
อย่าเอาเขมรมาปน
จัดการตัวเอง
ไอ้นี้ไม่ยอมเล่นด้วยเลยเบื่อพืชจริงๆไม่ยอมเล่นด้วย
เปลือกมันยังหอม
ก็เป็นคนไทยนะก็ไม่ใช่คนเขมรนะ
เขมรไม่ใช่คนไทยเหรอ
ไม่ใช่
ต้นอะไรนะคะเนี่ย
เขมรคือเขมรครับ
สแมัปทอง
ต้นอะไรนะคะลุง
สแมัปทอง
สแน็คทอง
ต้นทองนพคุณ
หนึ่งสอง
เอ้ย
ต้องยกยังลงหลุมได้เห็นบ่นี่
โอ้พอดีเป๊ะเลย
เรียบร้อยหนึ่งเรียบร้อยแล้ว
ขนาด
เย้เรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งต้น
พอดีกับลูสันเลย
เป็นต้นไม้มงคล
ปุ๊สองปุ๊
คุณลงหลุมอ้าว
เอาเอามาน้ำบ่นี่ก็ได้
พอดีกับลูสันเลยเฮ้ยเอาของเพิ่นมาผมบ่นี่
อ่าได้ไปน้ำมันคือเอามาปะเอาเสียมสับปัน
เรียบร้อยนะคะ ลงหลุมไปแล้วหนึ่งต้นนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
รอต้นต่อไปนะคะ เดี๋ยวอัปเดตคลิป
กิ่งมันลายนี้ไหม
คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
หรือเลือก